ราชวงศ์ญี่ปุ่น จักรพรรดินีโคจุง พระจักรพรรดินีอัครมเหสีในจักรพรรดิโชวะ พระราชมารดาในสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ จักรพรรดินีโคจุง พระนามเดิม เจ้าหญิงนางาโกะแห่งคูนิ เป็นพระจักรพรรดินีอัครมเหสีในจักรพรรดิโชวะ และเป็นพระราชมารดาในสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ ถือเป็นจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่นที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น รวม 63 ปีเต็ม พระองค์เป็นจักรพรรดินีพระองค์แรกของญี่ปุ่นที่ไม่ได้มาจากตระกูลฟูจิวาระ โดยทั้งจักรพรรดินีโชเก็งและจักรพรรดินีเทเมล้วนมาจากตระกูลฟูจิวาระทั้งสิ้น เมื่อจักรพรรดินีนางาโกะเสด็จสวรรคต พระนางจึงได้รับการสถาปนาเป็นจักรพรรดินีโคจุง ซึ่งมีความหมายว่าความบริสุทธิ์หอมหวาน เจ้าหญิงนางาโกะประสูติที่กรุงโตเกียวเมื่อวันที่ 6 มีนาคม ปีเมจิที่ 36 เป็นพระธิดาคนที่ 3 จาก 6 พระองค์ในเจ้าชายคูนิโยชิ คูนิโนะมิยะ กับท่านหญิงชิกาโกะ ชิมะสึ พระองค์มีพระเชษฐา2พระองค์ พระขนิษฐา2พระองค์ และพระอนุชา1พระองค์ โดยที่ช่วงพระนางประสูติเป็นช่วงที่วัฒนธรรมจากตะวันตกไหลบ่าเข้ามาในญี่ปุ่น เจ้าคุนิพระบิดายังทรงเลี้ยงดูเจ้าหญิงนางาโกะตามจารีตดั้งเดิมมาโดยตลอด โดยพระบิดาของเจ้าหญิงนางาโกะสืบเชื้อสายมาจากราชสกุลฟุชิมิ ซึ่งไม่ได้มาจากตระกูลฟูจิวาระ ส่วนพระมารดาสืบเชื้อสายมาจากไดเมียว ทำให้เจ้าหญิงนางาโกะเป็นพระจักรพรรดินีพระองค์แรกที่ไม่ได้มาจากตระกูลฟูจิวาระ หลังจากที่เจ้าหญิงนางาโกะสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา เจ้าหญิงทรงเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนกะคุชูอิน ซึ่งเป็นโรงเรียนของสตรีชั้นสูงของญี่ปุ่นในระดับนั้น มีสูงสุดถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เจ้าหญิงนางาโกะได้เข้ารับการศึกษาร่วมกับเจ้าหญิงมะซาโกะ นะชิโมโตะ ซึ่งเป็นพระญาติ ซึ่งต่อมาเจ้าหญิงมาซาโกะ นะชิโมโตะ ได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าหญิงบังจา มกุฎราชกุมารีแห่งเกาหลี ระหว่างที่เจ้าหญิงนางาโกะทรงศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2 มกุฎราชกุมารฮิริฮิโตะได้เสด็จประทับรถม้ามายังโรงเรียนกะคุชูอิน เพื่อหาสตรีชั้นสูงที่มาจากราชสกุลเป็นพระคู่หมั้น ซึ่งในเวลานั้นเจ้าหญิงนางาโกะถือเป็นสตรีที่ถือว่ามีพระสิริโฉมพระองค์หนึ่ง แม้พระองค์จะสวมฉลองพระองค์เป็นกิโมโนและกระโปรงฮากามะ ซึ่งเป็นกระโปรงจับจีบแบบญี่ปุ่น รวบพระเกศาด้วยริบบิ้นสีขาวและถุงพระบาทสีดำ เมื่อมกุฎราชกุมารฮิโรฮิโตะทอดพระเนตรเห็นและให้ความสนพระทัยเจ้าหญิงนางาโกะ พระองค์ก็ตัดสินพระทัยที่จะเลือกมาเป็นพระคู่หมั้น ซึ่งก่อนหน้านี้มกุฎราชกุมารฮิโรฮิโตะเคยรู้จักคุ้นเคยกับเจ้าหญิงนางาโกะมาก่อนในสมัยอนุบาล ในสมัยประถม ทั้งสองพระองค์ก็เคยเสวยพระกยาหารกลางวันด้วยกัน แม้ในสมัยมัธยม โรงเรียนกะคุชูอินจะแยกเป็นฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็ตาม พิธีหมั้นได้จัดขึ้นในเดือนมกราคม ค.ศ. 1919 เจ้าหญิงนางาโกะมีพระชนมายุ 14 พรรษา และศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หลังจากนั้นเจ้าหญิงนางาโกะต้องพักการเรียนเพื่อเข้ารับการศึกษาและการอบรมในการเตรียมสำหรับการอบรมที่มีได้แก่เรื่องกิริยามารยาท การวางพระองค์ในตำแหน่งสมเด็จพระจักรพรรดินี รวมไปถึงการจัดการดูแลภายในพระราชวัง และเรียนรู้ศิลปะต่างๆ เช่น การเล่นโกโตะ ทรงเปียโน การเต้นรำ เล่นเทนนิส และการใช้ดาบญี่ปุ่น หรือนางิงาตะ สำหรับด้านวิชาการก็มีด้านภาษาเช่น ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส คณิตศาสตร์ และวิชาการทหารเป็นต้น ในระหว่างการอบรมได้มีการตรวจพบว่าพระเชษฐาของพระองค์เป็นตาบอดสี ทำให้เกิดเสียงคัดค้านในหมู่พระราชวงศ์และชนชั้นสูง ถึงกับมีการกราบทูลให้จักรพรรดิไทโช พระราชบิดาในมกุฎราชกุมารให้เปลี่ยนตัวพระคู่มั่นเสียใหม่ ทำให้เจ้าหญิงนางาโตะต้องได้รับการอบรมยาวนานเพิ่มถึงอีก 4 ปี ซึ่งขณะที่พระองค์อื่นๆอบรมเพียง 2 ปีเท่านั้น แต่สมเด็จพระจักรพรรดิไทโชหาได้ทรงเชื่อในคำกราบทูลเหล่านั้น รวมไปถึงจักรพรรดิเทเม พระราชมารดาในมกุฎราชกุมาร ซึ่งมีความโปรดปรานในตัวของเจ้าหญิงนางาโกะมาก ก็แสดงพระองค์ปกป้องพระคู่มั่นของพระโอรสอย่างแข็งขัน จนเสียงคัดค้านจึงหมดสิ้นไป แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าหญิงนางาโกะต้องใช้เวลาถึง 6 ปีสำหรับการเตรียมตัวเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินี ในที่สุดสำนักพระราชวังก็ประกาศเรื่องการอภิเษกสมรสระหว่างมกุฎราชกุมารฮิโรฮิโตะกับเจ้าหญิงนางาโกะ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 27 พฤศจิกายน ค.ศ. 1923 นับจากวันที่มีประกาศสำนักพระราชวัง ซึ่งมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1921 และผ่านมาด้วยความเรียบร้อยมากกว่า 2 ปี โดยเหลือเวลาอีก 2 เดือนก็จะถึงวันอภิเษกสมรส แต่ขณะนั้นได้เกิดแผ่นดินไหวในแถบคันโต สร้างความเสียหายแก่ประชาชนญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก ทำให้ประชาชนไร้ที่อยู่อาศัยหลายล้านคน เพื่อเป็นการไว้อาลัยในเหตุการณ์ครั้งนี้ สำนักพระราชวังจึงได้เลื่อนกำหนดการอภิเษกสมรสเป็นวันที่ 26 มกราคม ค.ศ. 1924 หรืออีกประมาณ 1 เดือนเศษ ซึ่งการอภิเษกสมรสเป็นไปอย่างราบรื่น มกุฎราชกุมารฮิโรฮิโตะได้ประกาศยกเลิกระบบนางห้ามที่อนุญาตให้ชนชั้นสูงมีสนมได้หลายคน โดยมกุฎราชกุมารได้ปลดปล่อยพระสนม 39 พระองค์ โดยที่จะมีพระมเหสีเพียงพระองค์เดียว เจ้าหญิงนางาโกะได้รับสถาปนาเป็นมกุฎราชกุมารีนางาโกะ สมเด็จพระจักรพรรดินีนางาโกะได้ทรงให้ประสูติการเจ้าหญิงหลายพระองค์ตลอดเวลากว่า 10 ปีในการครองคู่กับสมเด็จพระจักรพรรดิโชวะ ทำให้เกิดเสียงซุบซิบนินทาเกี่ยวกับการสืบทอดราชบัลลังก์ จนในปีพ.ศ. 2476 สมเด็จพระจักรพรรดินีนางาโกะได้ให้ประสูติการพระโอรสพระองค์แรกคือ มกุฎราชกุมารอากิฮิโตะ สมเด็จพระจักรพรรดินี เป็นพระจักรพรรดินีแห่งประเทศญี่ปุ่นพระองค์แรกที่เสด็จเยือนต่างประเทศ โดยได้เสด็จเยือนทวีปยุโรปเมื่อปีพ.ศ. 2514 เสด็จเยือนสหรัฐเมื่อปีพ.ศ. 2518 หลังจากที่สมเด็จพระจักรพรรดิโชวะ เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2532 พระองค์ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระพันปีหลวง ในงานพระราชพิธีพระบรมศพของพระราชสวามี สมเด็จพระจักรพรรดินีก็มิได้เสด็จไป เนื่องด้วยพระสุขภาพไม่เอื้ออำนวย และหลังจากการปรากฏพระองค์ครั้งสุดท้ายของสมเด็จพระจักรพรรดินี เมื่อปีพ.ศ. 2531 พระองค์ก็มิได้ปรากฏพระองค์ที่ไหนอีกเลย ขณะที่พระองค์ก็ดำรงพระอิสริยยศพระพันปีหลวงได้ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ทำลายสถิติของสมเด็จพระจักรพรรดินีคันชิ ซึ่งเสด็จสวรรคตเมื่อ 873 ปีที่แล้ว สมเด็จพระจักรพรรดินีนางาโกะพระพันปีหลวง เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2543 สิริพระชนมายุได้ 97 พรรษา หลังจากพระราชพิธีพระบรมศพ สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะได้ทรงอัญเชิญพระศพไปสวนฮะจิโอจิ กรุงโตเกียว เคียงข้างพระราชสวามีของพระองค์ หลังจากการสวรรคตของสมเด็จพระพันปี สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะได้สถาปนาพระนามสมเด็จพระจักรพรรดินีนางาโกะพระพันปีหลวงขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีโคจุง